สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภูมิพัฒน์วันนี้มาพร้อมกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแนวทางตัวเลขเด่นเลขวิ่งก็กลับมาเดินดีต่อแล้วนะครับ พร้อมกับแนวทางในชุดจับคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ผลลาวพัฒนาออกไปที่ 735457 ผล 4 ตัวออกไปที่ 54 กับ 57 นะครับ เด่น 2 ตัวนะครับ 3 กับ 4 มาที่ 4 นะครับ มาที่ 54 เด่น 3 ตัว 901 นะครับ งวดนี้หลุด เด่น 3 ตัวนะครับ เด่น 4 ตัว 7890 ก็มาที่ 7 ส่วนเด่นตัวเดียวนะครับ ก็เข้าไปที่ 5 นะครับ ในงวดนี้กลับมาเดินดีแล้วนะครับสำหรับเด่นตัวเดียวนะครับ ก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับ หลังจากหลุดไป 2 งวดนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับ ก็มาเข้าที่ในงวดที่ 3 นี้นะครับ มาบนมาล่างเลยนะครับ ในงวดของวันพุธนี้นะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ก็ขอให้กลับมาเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่น 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวนะครับ แล้วก็เด่นตัวเดียวด้วยนะครับ ครับมาดูที่แนวทางในชุดจับคู่ในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เด่นไปที่ 3 4 5 นะครับ จับคู่ในงวดนี้นะครับ ก็มาที่ 57 ตรงนะครับ ก็เข้าที่ตัวเน้นด้วยนะครับ เน้นไปให้ 5 คู่นะครับ ก็เข้าตัวเน้นด้วยนะครับ ในงวดนี้ก็ถือว่าเข้าถือว่าปังนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่เข้าตัวตรงแบบนี้นะครับ ถ้าใครตามก็มีโอกาสถูกนะครับสำหรับแนวทางในชุดจับในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวในงวดของวันพุธนี้นะครับ เราก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางเลขชุดจับคู่นะครับ กลับมาดูที่แนวทางเลขเด่นในงวดของวันพุธนี้กันนะครับ เด่น 2 ตัวงวดนี้นะครับ ได้ไปที่ 4 กับ 5 นะครับ ส่วนเด่น3ตัวนะครับเด่น3ตัวได้901ก็มาที่ตัวเดิมนะครับ901เด่น4ตัวได้ไปที่8901 8901ส่วนเด่นตัวเดียวงวดนี้นะครับได้ไปที่6ครับก็ขอให้กลับมาเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับในงวดของวันพุธนี้ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางในชุดจับคู่กันเลยนะครับ ครับมาดูที่แนวทางในชุดจับคู่นะครับ ในงวดนี้ให้เด่นไปที่4 5 6ประกบคู่กับเด่น4ตัวนะครับ48 49 40 41 85 95 05 15 61 62 63 64 ครับแนวทางชุดจับคู่ลาวพัฒนาในงวดของวันพุธที่ 11 นี้นะครับ จับคู่ไปที่ 48 49 40 41 85 95 05 15 61 62 63 64 นะครับ เน้นให้ไปที่ 48 49 85 61 63 นะครับ ครับสำหรับแนวทางในชุดจับคู่ในงวดนี้นะครับ เน้นไปที่ 48 49 85 61 63 นะครับ ครับได้มาครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในงวดของวันพุธที่ 11 นี้นะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ พร้อมกับชุดจับคู่นะครับ ก็ขอให้มาตรงๆนะครับ อยากให้มาตรงๆนะครับ ครับในงวดของวันพุธนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ แล้วก็แนวทางในชุดจับคู่ด้วยนะครับ เด่น 4 5 6 นะครับ จับคู่ไปที่ 48 49 40 41 85 95 05 15 61 62 63 64 เน้นไปที่ 48 49 85 61 63 นะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องเหมือนกับในงวดของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ